ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้าในนะคะน้าในโค้งสุดท้ายนะคะ ให้มาแล้วห้ามลืมนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้ อืมกล่องข่อยวิตสิลมมื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายของน้าในเด้อพี่น้องน้าในเพิ่นกับฟ้าวฟ้าวเพิ่นสิไป พาพ่อเมียนไปหาหมอน้าในนี่เป็น เป็นลูกชายของพ่อเมียน ปล่อยถึงแต่ต้องงวด เอฟ ซี ลืมบ่เนาะ <laughs> แนวทางของอาจารย์นายเลขเพิ่นเนี่ยมันจะบ่หลายโตนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าหาซี่
อืม อืม
เข้าล่างนะคะ งวดนี้ปล่อยตั้งแต่ต้องงวด ตัวใดเฮืออาจารย์
สี่สอง
เอาเลขสามโตไหม
ตามตัวแปดสี่สอง
แปด สี่สอง
อ่า
ปล่อยตั้งแต่ต้องงวดสามารถย้อนหลังเบิ่งได้เด้อค่ะ
อืม
อันนี้เอามาย้ำอีกย้ำพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ลืม แปดสี่สอง
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก หลังจาก
หกห้าสาม นี่เท่านี้นะครับตามหางนั่นละ อืม สองตัวก็ตัดเอา
เดี๋ยวจะพักก่อน ปล่อยเลขไปแล้วฝันดีวะ
อืมฝันดีอยู่
ปล่อยตั้งแต่ต้องวัน
แม่นฝันแล้วฝันดีอยู่ดอก
ฝันว่าจังใดเว้าได้บ่ ขนาดนั้น
ไปเชียงร่องเมืองดีอยู่ฝันดีอยู่
คือได้ยินข่าวว่าฝันว่าได้เมียใหม่
อืม มาเฝ้าว่ากับ
พอพอบ่สบายนะนายเพิ่นก็เลยมาเฝ้าพ่อนะคะ
ครับ
มาเฝ้าพ่อ พ่อเมียนนี่เป็น เป็นพ่อของนายเลยเด้อค่ะ คือบ่เป็นใจแท้ปากกาแหมกว่าจะได้ซื้อใหม่หมดนี่
อืมคือมันตอนเบิดมึก
ใส่งานได้
อืม เขียนสมุเนาะ
แม่นบ่ออกเดี๋ยวเขียนให้มันออกคักๆกัน
อืม เห็นนี่ดอกก็
คือคือตัดสี่สองตัดหกสองสองหกนั่นบ่
แม่นหกสองหกหกตัดแม่น
สองหกแล้วก็ห้าสามนี่บ่
แม่นตัดห้าสามครับ
แล้วนายเน้นตัวใดโค้งสุดท้ายเนี่ย เลขสาม
ห้าสามครับห้าสาม
เอาเลขสองตัวเน้นหาสามเลขสามตัวเด้
อืม แม่น ห้าสามหกห้าสามนี่ละ
หกห้าสาม หลังจากปล่อยเลขไปแล้วฝันดีฝันว่าจังใด
ผมบ่ใครฝันดอกเรื่องเลข
อันเว้าเล่นถึงเว้าดีเจ้าคือตอนข่อยตั้งกล้องมาท่านเจ้าฝันว่าเจ้าได้เมียใหม่แหม
อืม อืม เมียใหม่ล่ะ ปลาเมียเนาะเมียปลาก็เอาใหม่จ้า
แหม่พี่น้อง อันเว้าเรื่องจริงซะ
อืม
นั่นนายเพิ่นมาเฝ้าพ่อเมียนพ่อเมียนเพิ่นบ่สบายเพิ่นเป็นลูกนะคะลูกที่ดีต้องมาดูแลพ่อแม่เวลาเจ็บป่วยนะคะ มามาดูแลพออยู่แค่ ถึงเดือนบ่น่ะ
สิบกว่ามื้อนี่ล่ะสิบมื้อ
สิบก็มือกลับไปทางคุณได้ผัวใหม่แล้วพี่น้อง
อืม อืม
<laughs> นั่นนายว่าโอ้ย
เออ
เบิดคำสิเว้า
เออ
บ่มีคำสิเว้าพี่น้องประกาศโสดบ่นี่ข่อยปล่อยลงช่องทั่วโลกเด้นี่
แม่น โสด โสดโสดโสด
เพิ่น
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง
อืม
กลับไปทางบุญ เพิ่นประกาศก่อนติเพิ่นอยากได้ผู้ใหม่
แม่น
โอ้ยแค่เหตุผลเฮามาเฝ้าพ่อเฮานี่เนาะดูแลพ่อเฮานี่อ้าว
อืม อืม
<laughs> พ่อใหญ่ว่า
อันบ่แม่นเนื้อคู่นะ
พ่อใหญ่ว่ามันคนบาปบ่แม่นเนื้อคู่มาพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยต้องแยกทางกันเนาะ
บ่แม่นเนื้อคู่ บ่แม่นเนื้อคู่มันบ่แม่นเนื้อคู่
แม่น
มันก็
อืม
มัน <laughs> บ่มีทางสิเว้าเนาะน่ะนายเนาะเอาเรื่องของไผของมันเนาะสร้างเพิ่นเนาะ
ครับแม่นในเรื่องครอบครัวครับครับในครอบครัวเป็นจั่งซั้นล่ะครับ <laughs> บ่เข้าใจกัน
ให้ข่อยประกาศหาครูให้บ่นี่
หาอยู่
เอฟ ซี เอ้ยนั่นนายว่าหาอยู่อยากหาครูอยู่เพิ่นก็ก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์เพิ่นบ่อยากเบิ่งกล้องปานใดนั่นล่ะค่ะแนวทางของนายนายโค้งสุดท้ายนะคะน้านายโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดเลขสามตัวแปดสี่สอง
<laughs> อืม อืม
หนึ่งสองหกกับหกห้าสามนะคะเลขสองตัวเพิ่นให้ตัด สี่สอง สองหก ห้าสามนะคะเน้นหกห้าสาม สองตัวก็เน้นห้าสามนะคะ นะคะ สำหรับเนื้อคู่ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาคอมเมนต์มานะคะเพิ่นโสดแล้วนะ เพิ่นสิว่าเจ้าพาเพิ่นไปลำบากไปหาไปนำหมอลำโพดบ่น่ะนาย อืม เพิ่นก็เลยบ่อยากอยู่นำเฮา
บ่แม่นเนื้อคู่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเนื้อคู่อยากหาผู้ใหม่โอ้ยเนาะคนเฮานี่เนาะ แต่เก่าเฮาปล่อยเลขไปเฮาสิฝันเด้เนาะ
ครับแม่นอันนี้เป็นครับ
ฝันฝันถ้าเลขทุกทุกครั้งงวดที่ผ่านมามันก็เข้าหาสี่สี่ห้าแล้วเจ้าก็บ่ฝันหยังบ่
แม่น แม่นครับครับ บ่ฝันเป็นเลขสุดซื่อๆก็เลย จับคู่ได้ ก็เลยเข้า
บ่ หลังจากปล่อยเลขไปแล้วแม่งวดที่ผ่านมามันก็เข้า
แม่น อืม แม่นเข้า
มันก็เข้าสี่ห้าห้าสี่น่ะแหมเจ้าก็บ่ฝันแม่นบ่
สี่ห้าห้าสี่ แม่น บ่บ่ฝันเลย
แล้วงวดนี้ปล่อยเลขแล้วก็บ่ฝัน
บ่บ่ฝันปล่อยแล้วก็บ่ฝันเลย
จนโค้งสุดท้ายย่าน เอฟ ซี ลืมเด้นี่จังมาคอมเมนต์ไอ้มาตามนี่
แม่นโค้งสุดท้ายก็ เข้าคือเก่าล่ะโค้งสุดท้ายนี่ล่ะ
แต่ว่าเลขเจ้าส่วนมากปล่อยไปมันชอบออกลาวเนาะ
แม่นครับ
ต่องวดนี่
ลาวก็ออกอยู่
งวดก่อนนี่ปล่อยหาสี่กับแปดเก้ามันออกลาวหมดเลย
แม่น แปดแม่น ออกลาวเลยทั้งสี่ห้าทั้งแปดเก้าเด้ทั้งบนทั้งล่างนี่ลาว
ออกลาวแล้วบัดนี้ก็มาออกไทยหาสี่เนาะ
แม่น แม่น
แปลกอยู่เด้อ
แม่นเข้าอยู่
เลขนาในพี่น้อง
ก่อนปล่อยเข้า
อันเจ้าว่าอยากเว้านำข่อยนี่เจ้าคิดมากติน่ะ
อืมอืม
โอ้ยคิดเห็นหยังเนาะ เฮาบ่ดีพ่อเพิ่นไปก็เฮาก็หา
หาใหม่
อืม
ใหม่ตัว
อืม
หาใหม่อาจจะได้ดีกว่านี้
เออน้องไปกินเลือดใส่น้องน้อง
เออ
พ่อใหญ่อยากกินน้ำแล้วนะคะ
มาเลยน้องก็ยัง
นะคะน้านายเพิ่นก็บ่อยากเว้าหยังหลายนะคะถ้าผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาโทรมาเด้อค่ะบอกเบอร์โทรแม่ประกาศหาครูบอกผ่านเลย
อืม เออ
เบอร์โทร
โอ้ยเพิ่นสิเขียนจำได้อยู่ติ
เอามาข่อยเขียนใส่ให้มาข่อยเขียนให้
มันจะเขียนได้ก็ได้เออ
กันว่าคนจำไว้ดอกกันบ่เขียน
อ่ะศูนย์อะไร ศูนย์ยัง
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ประกาศหาคู่นะคะ
ศูนย์สี่สอง
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่สอง
เออศูนย์สี่สอง เก้าห้าสองแปด
เก้า ห้า สองแปดนี่เด้อพี่น้องเบอร์โทรอาจารย์นาย ถ้าโทรเรียงเลขนี่เบิ่งในช่องเด้อพี่น้อง ถ้าโทรเรียงส่วนตัวนี่ สามารถติดต่อได้
โทรเบอร์นี้เลย โอ้ยต่อไปจะบ่เลิกเห็ดจะบ่ได้เลิกเห็ดคลิปตามหาเลขเด้ตามหาเนื้อคู่ติบัดนี้
สุดแนวแล้ว อ้าวนะคะเอาเบอร์โทรเพิ่นศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่สองเก้าห้าสองแปดโสดจริงๆล้านเปอร์เซ็นต์นนทิยารับประกันให้ของเสื้อผ้าเก็บมาเต็มรถแล้วพี่น้อง
เอาครั้งนึงไปใส่ปลาติ
นะคะ
มา
แนวทางเพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างอะเลขสองตัวนี้สามารถซื้อได้บนล่างมันบ่น่ะ
แม่น แม่นบนรางครับบนรางกลับเล่นอาแม่นกลับด้วย
กลับกลับด้วย บนล่างกลับด้วยนนทิยาบ่ได้เขียนนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แม่น บนรางกลับเอา แม่น
ผู้ใดอยากเอาไปเป็นพ่อบ้านอยากไปดูแลกันนี่เด้อศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่สองเก้าห้าสองแปดนะคะเบอร์โทรน่ะนายนะคะ
บนรางกลับเอา
นะคะ เพิ่นก็ให้ซื้อบนซื้อล่างกลับด้วยนะคะ หลังจากสัมภาษณ์แล้วก็สิพาพ่อใหญ่ไปหาหมอแม่นบ่
แม่นครับเดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปหาหมอผม
ให้เดินทางปลอดภัยให้หายเร็วๆเด้อพ่อใหญ่
ไปคน
ให้น้านายเจอเนื้อคู่เจอคนดีๆเด้อ
ครับ
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
ครับ